การตีประกอบด้วยการเหวี่ยงไปด้านหลังและการเหวี่ยงกลับมาด้านหน้า การตีมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ จับอุปกรณ์บริเวณที่จับและใช้ส่วนที่เหลือในการตีวัตถุ ยืนทางด้านข้างของวัตถุที่จะตี ขาแยกกว้างกว่าหรือว่าเท่ากับช่วงไหล่ น้ำหนักตัวตกอยู่ที่เท้าหลัง ตามองวัตถุ เมื่อออกแรงเหวี่ยงอุปกรณ์ไปด้านหลังสะโพกและไหล่หมุนไปข้างหน้าถ่ายโยงน้ำหนักไปที่เท้าหน้าแขนขนานพื้นเหวี่ยงไปข้างหน้าหาวัตถุ ส่งแรงตามไปข้างหน้าอ้อมลำตัว